เดี๋ยว สนใจเจอนิดนึง ให้พี่คชาใช่ปะ คชาคชา ฝากของได้เปล่าคะ
คชา ปิดไฟด้วย
เอาตอนไหนอะ
ตอนถ่ายตอนให้ของเมื่อกี้ถ่ายใช่ไหมโอเค
แต่ว่าตอนที่เขายืนถ่ายรูปกับอันแล้วนะ เขาที่เขายืนให้อันถ่ายรูปตรงดอกไม้ใช่ปะแต่ว่า
ไม่กับตอนให้ถุงฟ้าเมื่อกี้
เมื่อกี้นี่หรอให้ถ่าย
อ๋อโอเค ถ่ายคลิปมีน้องฝากมาว่าขอแบบให้ถ่ายคลิปตอนให้ของให้หน่อย
ถุงฟ้าเมื่อกี้ได้
โอเคฝากตัดมาให้หน่อยนะ
โอเคโอเค เห็นอยู่ในช่อง
ทำไมต้องมาเล่นเกมโชว์หรอ นี่ไงก็ด่าอยู่นี่ต้องมาเล่นเกมโชว์เหรอ เบื่อจังเลยคนติ่ง
bye bye เก่งมากเพลงดีมาก
ไปดีนะพี่
ไปดีมาดีนะคะ
ไปดีนะพี่ ไปดีนะพี่ ไปดีนะไปดีมาดีไปดีไงไปดี
ไปเธอทั้งคู่
ไปสู่